ที่จะเข้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหล่อไหมครับท่านนี้หล่อไหม หล่อนะ
ครับ
พอได้ไหมบนเวทีสองท่านพอได้ไหมพอได้นะเออ <laughs> พี่กระบี่น้องหาดใหญ่นี่พอได้นะเออนะครับทีนี้ก่อนเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตนะครับเฮียฟุกประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
ขอบคุณครับ ครับก็ปกติแล้วธุรกิจหลักนะครับก็เป็นธุรกิจค้าปลีกแล้วก็ค้าส่งเฟอร์นิเจอร์นะครับในจังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็มีธุรกิจพูลวิลล่านะครับเราสร้างพูลวิลล่า ให้เช่านะครับให้ลูกค้าเช่าที่ตำบลอ่าวนางแล้วก็สร้างพูลวิลล่าสำหรับขายด้วยรวมถึงมีคาเฟ่นะครับ มีธุรกิจตู้กาแฟ หย่อนเหรียญอัตโนมัตินะครับเป็นแฟรนไชส์แล้วก็ มีธุรกิจอสังหาให้เช่าอยู่อยู่อยู่หลากหลายนะครับ
สุดยอดมากๆเลยนะครับเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จด้วยนะครับแล้วก็แล้วมุมมองอะไรครับถึงตัดสินใจเข้ามาสู่
ครับ
อาชีพธุรกิจประกันชีวิตของเราครับ
ครับก็ก่อนอื่นนะครับตัวผมเองเนี่ยก็เป็นลูกค้า ตัวประกันชีวิตนะครับหลากหลายบริษัทด้วยกันนะครับซึ่งเราก็มองนะครับว่าเออ ธุรกิจประกันนะครับเป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าสวนกระแส เพราะอะไรครับเพราะว่าผมทำธุรกิจที่พูดมาหลากหลายนะครับเจอโควิดรอบนี้ผมบอกเลยยิ่งเรือใหญ่เจอคลื่นหนักครับ บาดเจ็บกันน่าดูยิ่งธุรกิจท่องเที่ยวนะครับไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับไม่มีลูกค้าเลยนะครับแต่ทำไมธุรกิจประกันเนี่ยกลับสวนทางมีแต่คนถามหาประกันนะฮะ
ครับ ครับ
เจอโควิดรอบนี้สังเกตดูไม่ว่าบ้านไหนใครไม่มีประกันเนี่ยเรื่องใหญ่เลย
ครับ
นะฮะกลายเป็นธุรกิจประกันโตขึ้นผมเลยมองว่าเนี่ยครับเหมือนในสโลแกนเลยบอกโอกาสมาต้องรีบลงมือนะฮะ พอผมรับทราบข้อมูลรายละเอียดต่างๆปุ๊บ ผมมองแล้วอยู่นิ่งไม่ได้แล้วเราต้องมีธุรกิจประกัน